เริ่มเลย เริ่มละ อุ๊ย ออมนั่งอ่อมมาสักพักนึงแล้วอะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พี่ออมสวัสดีค่ะ หมายถึงสวัสดีพี่ชื่อออม น่ารักจัง ออมรับละครใหม่ยัง ไม่บอก เฮ้ย เหมือนมีอะไรติดฟันปะ เมื่อกี้กินเค้กมา แม่พิรการบอกว่า Happy Birthday แม่ก้อย ขอบคุณลูก จะได้ดูคุณกันแล้ว ทันไลฟ์ครั้งแรกเลย คิดถึงพี่ออมเหมือนกันค่ะ พี่ที่พี่ใช่ที่เล่นเรื่องมาเอาอะไรวะ ผิดคน ผิดคนพระจันทร์ พี่ธวัชสวัสดีค่ะ พี่เดียสวัสดีค่ะ พี่วามอยากให้ไลฟ์กับพี่หลิงจัง เดี๋ยวเจอแล้วไปไลฟ์ Happy Birthday ครับคุณแม่ เพื่อนๆทำ Happy Birthday แม่เยอะแยะเลยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ ดาราสาวท่านหนึ่งอักษรย่ออ สวัสดีค่ะขำอะไร อุ๊ย พี่เยลโล่ พี่เราสกูตมาไลฟ์เปล่า มาไลฟ์ด้วยกันเปล่า หลิงออมหรือออมหลิงคะเนี่ย หลิงออมค่ะ ออกจะหวานหวานดูโบสิ ดูโบบนหัวเปลี่ยนสีได้ไหม ไม่ได้ อืม อึ๊บ หุยหนึ่งร้อยสามสิบสี่คน สวัสดีค่ะทุกคน แวะไปส่องทวิตบ้างนะ แม่มีคน เอ่อ อันนี้ออมยังไม่ได้บอกแม่เลยไม่รู้แม่เล่นทวิตเป็นหรือเปล่า แม่คะ มีแฟนคลับและไข่เจียวหลายๆท่านเขียน แฮชแท็ก Twitter ให้คุณแม่เนื่องในวันเกิดค่ะ เดี๋ยวออมสอนแม่เล่น แม่ไปส่องทวิตบ้างนะคือทวิตออมเองอะออมส่องแต่ว่าแฮชแท็กแม่ออมลืมบอกแม่แต่ว่าไม่เป็นไรล่ะ เดี๋ยวออมให้แม่ดูวันนี้ วันนี้วันเกิดจันก้อยนะคะจันก้อยของพวกเราเอง สวัสดีค่ะน้องออมพี่ยูกิก็สวัสดีค่ะคิดถึงมากๆเลยค่ะคุณแม่ happy birthday ค่ะ ได้แต่คิดแล้วก็โอเคตอนนี้แบบไหมจิ้มฟันก็อาจจะต้องเข้าเล็กน้อย เฮ้ยวันนี้ออมไม่ได้ไลฟ์มานานมากเดี๋ยวออมว่าครั้งหน้าเอาเตาเพื่อนมาไลฟ์ได้ดีกว่า หายแล้วค่ะ <laughs> คือไลฟ์แบบไลฟ์แบบ เรียวมากอะคือไม่ได้เช็คฟันตัวเองเลยนะคะ ใจสลับเปิดกล้องเดือนไหนคะเร็วๆนี้ค่ะ เร็วแบบ สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณก้อย คุณแม่ก้อยดู ดาวรู้ใจซ่อนรักแต่งใจจดใจจ่อ เหนื่อยไหมคะช่วงนี้ไม่เหนื่อยเลยค่ะช่วงนี้แบบ ติดเกมค่ะ ติดเกมจริง เดี๋ยวครั้งหน้าออมจะชวนพี่หลิงหลิงมาไลฟ์ด้วยบอกว่าเนี่ยคนอยากเห็นเราไลฟ์เต็มเลยนะพี่หลิงหลิง ปิดกล้องเร็วๆนี้กี่โมงเหรอคะ หกโมงเช้า แต่วันไหนค่อยว่า อืมดมยาดมมั่วละตอนนี้ เวิร์กช็อป กับพี่หลิงเป็นไงบ้างคะ เฮ้ยเหรอเอ้ยทำไมออมต้องไม่บอกด้วยจริงๆมันก็ไม่มีอะไรปิดบังก็คือเวิร์กช็อปก็คือแบบทำให้เราแบบรู้จักกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนได้เข้าใจอะไรอะไรมากขึ้นนะคะหมายถึงแบบในในทั้งกับบทแล้วก็กับการแสดงอะไรเงี้ย ชวนพี่หลิงมาทำคอนเทนต์ลง ติ๊กต็อก หน่อยค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องออมสวัสดีค่ะคุณน้าสวัสดีค่ะคุณกวาง อยากไปหากวางจังเลยค่ะ เรือพร้อมพาย ใครเป็นพี่ซูซี่คะ มันบอกไม่ได้จริงๆค่ะเดี๋ยวก็เห็นแต่พี่ซูซี่ทุกคนจะต้องแบบอึ้ง เจ้าของวลีกี่โมง เอ๊ะใช่ไหมเขาเป็น ใช่ไหมคนเริ่มที่พูดว่ากี่โมงเนี่ย อ๋อไม่แน่ใจอ่ะลบลบไปนะคะมันเป็น โซ digital footy มากเลยค่ะอุ้ย เอ่อเฝ้าแทงหลิงออมทุกวันออมก็เฝ้านั่งเลื่อนนั่งถ่าย TikTok นั่งถ่าย Twitter ออมลูกค่ะสวัสดีค่ะ สรุปบทใจซ่อนรักได้ขยี้เพิ่มไหมคะ ทุกคนคะเพื่อนออมค่อนข้างเพื่อนของออมค่อนข้างโสดค่ะชื่อกวาง จีบได้ค่ะกวางเกอร์ลีน เขาบอกว่าถ้ายอดฟอลเขาครบหมื่นหนึ่งออมจะไม่ต้องทำการบ้านค่ะ จำประเด็นนี้กันได้ไหมทุกคนสาวประเด็นร้อน ลุ้นพี่ซูซี่มากคิดถึงน้องแม่ก็จะ อ้าวทำไมถึงอยู่โรงพยาบาลนะคะ Are you okay? อุ๊ยแม่ส่งไฟล์ เนี่ยเด้งมาแม่ส่งไฟล์บทใจซ่อนรักมาให้ อยากอ่านแล้วว่าหยุดไลฟ์ตอนนี้เลยได้ป่ะแล้วแบบเราไปอ่านแล้วเราแบบ อ๋อไม่ได้สินะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะต้องไลฟ์ให้เสร็จก่อนแล้วเราจะไปอ่านเนี่ยตอนนี้เด้งมา กี่ไฟล์แล้วเนี่ย สีผมสวยมากค่ะใช้ยาสีฟันอะไรเหรอคะ ออมเพิ่งไปทำมาเมื่อวันก่อนแต่แบบโคนมันเป็นสีแดงเพราะออมไม่ได้ฟอกโคนคือแบบมันฟอกไม่ไหวแล้วอะทุกคน ผมออมแบบ ล้านอะ นี่อยากเห็น hairpiece ป่ะ อันนี้คือ อันนี้คือ hairpiece ตอนที่แบบหัวทองอะ ปีนี้ออมมีออกกองกี่เรื่อง อ้าวมันอาจจะ มันใจซ่อนรักเรื่องเดียวหรือเปล่าก็ยังไม่แน่แต่ก็ยังไม่บอกหรอกยังบอกไม่ได้หรอก ลุ้นคนที่เป็นพี่ซูซี่สุขสันต์วันเกิดคุณแม่ครับพี่ลิงพี่ลิง Happy Birthday ค่ะ Hello from Australia Hi หุ่นสวยมากค่ะออมออมจริงๆมันเป็นแค่เสื้อดำเท่านั้นค่ะเราแฝง ไขมันอยู่แล้ว ถ้ายะได้ ถ้าได้ยอดฟอล สิบเค จะส่งชื่อคุณออมเป็นผู้ช่วยตีพิมพ์วิจัย นั่งแก้วิจัยกันสุดท้ายนะคะก็จะมีเดอะแบกอยู่ประมาณสองคนในกลุ่ม แต่เราจะมีชื่อค่ะถ้าคนคนนี้ ได้ยอดฟอล สิบเค นะคะกวางเกอร์ลีนค่ะ อ่านได้ อยากดูไตฉัด ไม่รู้จะเมนอะไรขอดูเงียบๆแล้วกันค่ะ เมนมาเลยค่ะคุยกับออมได้นะคะออมค่อนข้างจะแบบเหงาๆนิดหน่อย อยากเห็นแคทอื่นๆเพิ่มแล้วว่าไหร่จะได้รู้ออมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะบอกได้เมื่อไหร่แต่ถ้าบอกได้ออมบอกแน่ ไพลอตใจซ่อนรักยาวกี่นาที I don't know เฮ้ยมีคนขอ request โอ้ผมหอมเหรอคะพี่หลิงถึงดม ผมหอมค่ะผมยาวด้วยเพราะว่าเรามีผมผีนะคะ เหมือนมาไลฟ์ขายของเลยอะอันนี้นะคะเป็น hairpiece ของออมเองค่ะตอนที่ออมหัวทองจำได้ไหมคือออมมาไปทำสีผมให้มันแบบ ให้มันเข้ากับเขาเรียกว่าอะไรอะตอนที่ออมถ่ายตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันคือสีนี้แต่ตอนนี้ผมออมเปลี่ยนแล้วออมก็เลยแบบใช้นี้ไม่ได้เดี๋ยวรอมัน fade แล้วค่อยใช้ออกงาน วัยรุ่นกินผงชูรสเยอะก็อย่างนี้แหละบอกกี่รอบแล้วว่าอย่ากินผงชูรสเยอะจะได้ไม่ต้องมาใส่ hairpiece นะคะทุกคน <laughs> บทนัว ไม่บอก ตกใจน่ากลัวมากนี่ละ pilot สามชั่วโมง pilot pilot สามชั่วโมงอาจจะเป็นแบบออกแนวหนังแล้วนะคะแบบหนังเต็มเรื่องยาวๆแบบออปเพนไฮเมอร์อะไรเงี้ยค่ะน่าจะเป็นแบบ pilot จะเป็นประมาณนั้น อยากเห็นอยากเห็นน้องออมเล่นคู่กับพี่มีนนิชคุณอุ้ยสาธุค่ะ เป็นครั้งแรกที่ทันไลฟ์ออมขอบคุณค่ะ ประมาณสิบปีนะคะออมถึง เป็นปรากฏการณ์ออมไลฟ์เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เพราะช่วงนี้ติดเกมมากยากมากที่จะแบบออกมาจาก iPad พี่ออมจะเลิกสวยกี่โมงคะ เหมือนอาบน้ำทุกชั่วโมง ให้ดูให้ดูผมดีๆอีกทีนึง ว่าอาบน้ำทุกชั่วโมงหรือทุกสามวัน พี่คงจะอยู่ไม่ใช่สิต้องลองว่า ถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีเจ้าของ สรุปพี่หลิงดมแห่พี่ พี่หลิงดมผมฉัน พี่หลิงดมผมฉันจริงๆแล้วฉันไม่ได้ใส่ hairpiece ไม่ได้สระผมด้วยวันนั้นอะแล้วพี่หลิงก็ดมแล้วบอกว่า อืมไม่เหม็นไม่เหม็น พี่หลิงอาจจะรักษาน้ำใจเรา ไพลอตมากี่โมงคะ เล่นเกมอะไร เกม โพชั่นพันค่ะ เล่นชื่อเกมจะอุ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันแล้วว่า อืม อยากเห็นทรงผมชัดๆค่ะอยากได้เล็บไปตัดตามสวยมากนี่ คือมันไม่มีอะไรเลยมันคือแบบมันคือการที่ช่อหน้า อุ้ยมันคือการที่ช่อหน้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเท่าคางอะ แต่นี่เอาไม่ได้ตัดนานแล้วก็ไม่รู้ทำไมมันเป็นทรงนี้เหมือนกันแล้วแบบที่เหลือก็ประมาณเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่อหน้าก็แค่เท่าคาง อะไรอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปล่อยผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าผมออนฟิกอยู่ ชุบผมมันด้วย ชอบตอนเล่นมาตามากขอบคุณที่ชอบรีรีนะคะจะจะ เดี๋ยวอาจจะได้ดูต่ออ่ะ อ่านนิยายใจซ่อนรักจบสิบรอบแล้วค่ะนี่จะบอกให้ จะบอกเลยให้ฟัง อ่ามีคนอ่านหน้าจอยัง อ่านไปครึ่งเล่มละ ไม่มีพิรุธใช่ไหมเราไม่มีพิรุธกัน พี่ออมไอจีชื่ออะไรคะ ออมจุดกรณพัฒน์ค่ะออมจะไม่ลืมแล้วออมชอบลืมชื่อตัวเอง สูงเท่าไหร่คะ สูงไร เจ็ด สาม แต่ว่าในโซเชียลอาจจะเป็นร้อยเจ็ดห้าเพราะว่าเราไปโม้ไว้เยอะนะคะว่าเราสูงร้อยเจ็ดห้าอะไรเงี้ยบางที่ก็จะเขียนร้อยเจ็ดสามบ้างเจ็ดห้าบ้างจริงๆน่าจะประมาณร้อยเจ็ดสามอืมหรือแบบเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าอะไร พูดไปเรื่อย พี่หลิงดมพิสูจน์กลิ่น สงสารพี่หลิงอะแต่ว่าไม่เหม็นหรอก มั้งมั้งมั้ง พี่แก๊ปสวัสดีค่ะ สวัสดีออมมี่แวะมาทักทายคิดถึงค่ะ รอน้องออมทำ vlog week สิบแปดชั่วโมงอยู่นะคะ อันนี้เล่าหรือขิง เล่า เล่าเฉยๆแกขิงเกิน ตอนอ่านนิยายใจซ่อนรักครั้งแรกรู้สึกยังไง นี่ยังอ่านไม่จบเลย แต่ว่าใกล้จบแล้วค่ะออมอ่านเป็นออนไลน์เอาอะ รู้สึกว่า character อะมันก็ไม่ได้ไกลจากตัวเราขนาดนั้นอะไรเงี้ยยิ่งเราคือแบบเราจะอิงจากนิยายอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องดูบทที่เขาเขียนมาด้วยใช่ไหมคะ อ่านแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้ไกลตัวเราขนาดนั้นเลย ถือว่าดีค่ะเป็นอะไรที่ดีนิมิตใหม่ที่ดีเราจะได้แบบไม่ฝืนอะไรเงี้ย เปิดกล้องส่ง food truck ได้ไหมคะเอาเอาแบบ food truck อาหารคลีนเพราะว่าออม ลดน้ำหนักอยู่ครับหนูอ้วนขึ้นครับ ขอโทษครับ food truck อาหารคลีนอย่างเช่นพิซซ่าหน้าชีสอย่างเงี้ยค่ะ Happy Birthday คุณแม่นะคะขอบคุณค่ะคุณจี ยังไม่รับละครใหม่เหรอคะ อยากให้เล่นกับพี่ไอเคมีเรื่องเก่าดีมาก หนูเล่นกับพี่ไอล่าสุดเรื่องอะไรนะ หนูจำไม่ได้แล้วอะ ธัญญากับภูอะ ใช่ธัญญากับภูค่ะชอบดาวหวานวีนวีนให้ฟังหน่อยไม่เอาเราวีนไม่เป็นหรอกค่ะ จะให้มาวงมาวีนอะไรคงวีนไม่เป็นหรอกนะคะ จริงๆวีนได้นะถ้าจะวีนแต่ว่าเราจะไม่วีนในไลฟ์นะคะเพราะว่าจะเป็น digital footprint มันไม่ได้มันไม่ได้เพื่อแบบเฮ้ยคนเข้าใจผิดว่าเราวีนใครในไลฟ์เพื่อมาทำไงอะ ไม่ได้นะคะทีที่ไม่ได้ทีที่รับไม่ได้จริงๆพี่ออมชื่ออะไรคะ มองกล้อง อยากไปงานอีเวนต์น้องออมรอเลยค่ะ เออน้องออมพรุ่งนี้ไปไหนมาคะ หยุด วันนี้เจอพี่สุรักษ์เป็นไงบ้างคะออมไม่ได้เจอวันนี้ออมเจอเป็นอาทิตย์เอ้ยตั้งแต่วันที่ วันที่เก้าแล้ววันที่เก้ามกราค่ะออมเจอพี่รักหน่อย น้องออมน้ำหนักเท่าไหร่คะหุ่นเป๊ะ เอาอะไรมาเป๊ะอะ เราเป็นมูมินนะไม่รู้หรอ รู้จักมูมินเปล่ามูมินเป็นฮิปโปตัวสีขาวที่แบบมีพุงอะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นอย่างนี้หน่อย มูมิน น้องออมคิดถึง สวัสดีฮะพี่พัด อ้วนขึ้นแบบไหน เฮ้ยมีคนถามอะไรมาด้วยอ่ะ อ้วนขึ้นแบบไหนอ่ะ อายุพี่หลิงกับน้องออมในบทเท่ากันเป๊ะเลยแคนมาเป๊ะเกินจริง แล้วคือแบบคุณหมอก็อยู่ประมาณแบบ ยี่ ยี่แปดยี่เก้าใช่ไหมแล้วเจ้าเอิญก็ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบสอง ก็คือ ถ้าเท่ากัน ไม่เห็นอ้วนเลยหุ่นขอบคุณค่ะทุกคนทุกคนสวยในแบบตัวเองค่ะอ่าตอบแบบ โซเชียล อ่า ไอ้ข่อยหักเจ้าใช่ powerful mindset เมื่อวานเป็นกิจกรรมอะไรหรอคือเมื่อวานอะไปช่องมาทุกคนแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่า ครูเงาะจะมาสอนวิธีแบบวิธีคิดแบบใหม่ที่ทำให้เราแบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเป็นรู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าแบบจริงๆแล้วลึกๆอะเรามีแบบ เรามีอะไรที่แบบ อยู่ในใจไหมอะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักแบบ การแก้ปัญหา การแก้ไขปมเหล่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ วิธีคิดเปลี่ยน การกระทำก็เปลี่ยนร่างกายก็เปลี่ยน อะไรอย่างงี้ น้องออมพูดอีสานได้ไหมไม่ค่อยได้อะ คือออมอะไปอยู่ในกองไอ้ข่อยใช่ไหมออมก็ได้ยินพี่ๆพูดอีสานกันแต่ออมก็เว่าบ่ได้อยู่ดี กลัวอะไรบ้างคะขอสามอย่างไม่บอกค่ะเดี๋ยวโดนแกล้ง <laughs> ได้ค่ะว่าตากำลังยากเหรอ <laughs> คือออมไม่รู้ว่าตอนนี้ข่าวมันออกไปยังไงออมก็เลยไม่กล้าพูด พี่ซาฟ้าสวัสดีค่ะ วันวาเลนไทน์นี้ออมจะไปจะไปเดทกับพี่บีบีสองคน ปกติเล่นเกมจะแพ้ ได้ไหม ได้สิ มันแพ้ได้ พอจะแพ้ปุ๊บออมกด reset เลย ไม่ยอมแพ้ ซา เคยเล่น อาร์ วี ไหม เคยเล่น Free Fire ไหม อาร์ วี เคยเล่นค่ะ ตอนม สี่ ติดด้วย แล้วก็รู้สึกว่าหัวร้อนมาก แล้วก็โดนคนหัวร้อนใส่ ร้องไห้ ตอนนั้นม สี่ ร้องไห้เล่นๆอยู่มีคนเปิดไมค์ว่า ร้องไห้ไม่เลยละงอนหน่อย คุณดิวบอกจะมีแฟนมีใจซ่อนละ มีสิ มีอยู่แล้ว เลิกน่ารักกี่โมงคะพี่ออม น้องออมลองลืมหูดซิปให้ฟังหน่อยค่ะ ออมไม่เคยฟังอ่ะ พี่ออมอายุเท่าไหร่คะหน้าเด็กมากออมอายุยี่สิบเอ็ดเท่านั้น เป็นมูมิน <laughs> อยากเห็นน้องออมนักแสดงงานบอลช่องแล้ว อยากไปเหมือนกัน อยากไปงานช่องเหมือนกันค่ะ รู้สึกเจอเพื่อนเยอะดี คือออมเหงาแหละ ออมถึงแบบว่าเหงาอะแบบ ถ้าเกิดว่าไลฟ์มันคุยกันได้มันก็น่าจะดีเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดสเปซดีเราจะได้พูดได้ แบบพูดคุยกันได้ โดยที่ไม่เหมือนเราพูดคนเดียว ไม่เป็นไรหรอก เกิดอะไรขึ้นกับคอของคุณ นี่ ทุกคนถามเยอะมากนะคะ แถลงการเลยละกัน อันนี้คือแผลเป็นคีลอยด์ของออมออมเอง ออมไม่ได้โดนไหลทางนั้น ตอนเด็กๆน่าจะแบบโดนเหล็กเกี่ยว or something แล้วออมก็ไปแกะสะเก็ด เป็นแผลเป็นค่ะ ออมโดนเหล็กเกี่ยวแล้วก็ไปแกะสะเก็ด แล้วมันก็เป็นคีลอยด์มาตั้งแต่ออมเด็ก ออมทำไมไม่ไปฉีดยาคะ ออมฉีดแล้วค่ะ หลายรอบแล้วตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็ไม่หาย เลเซอร์แล้วด้วยค่ะ แต่มันก็ไม่หาย ก็เลยคิดว่าจะปล่อยเซอร์ค่ะ พี่ออมจะแสดงใจชัดด้วยใช่ไหมคะ ใช่สิ เฮ้ย อายุเท่ากันเลย คุณหญิงหยวก ใช่เราอายุยี่สิบเอ็ดเท่านั้น พูดภาษาเหนือได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ ออมเล่าตอนไปงานแฟนมีตพี่เต้ย ออมเล่าว่าอะไรนะคะ ออมเล่าตรงไหนนะ <laughs> จำไม่ได้อะ อุ๊ยออมไล่คอมเมนต์ทันแล้วทุกคน จบแล้ว ออมรีวิวพี่อุ้มไอ้คอยหน่อยพี่อุ้มน่ารักมากค่ะพี่อุ้มในไอจีเป็นไงตัวจริงเป็นงั้นเลยค่ะ เป็นคนแบบ เหมือน ตั้งใจทำงานแล้วก็แบบสบายใจเวลาได้พูดคุยด้วยอะ ใจซ่อนรักออนแอร์ปีนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะ ขอสักเพลงค่ะ ออมขึ้นไปบนห้องดีกว่า ออมจะไป คอกลุ่มกับกวางและ ออมเล่าตอนที่ไปงานแฟนมีตของอ๋อหมายถึงให้ออมเล่าตอนที่ไปงานแฟนมีตของพี่เต้ยออมคิดว่าออมไปหลุดความลับอะไรที่แฟนมีตของพี่เต้ย โถ ก็ตอนนั้นใช่ไหม พี่ทีมงานพี่จ๊อบก็ไลน์มาบอกว่า น้องออมไปเซอร์ไพรส์พี่เต้ยไหมแล้ววันนั้นออมก็โอ้ วันนั้นเราอยู่มุกดาหารตอนแรกออมก็บอกเออถ้าออมกลับทันนะออมจะไปอะไรเงี้ยปรากฏว่าออมก็ถึงกรุงเทพประมาณห้าโมงเย็นใช่ไหมรถติดมาก ขับรถกลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวออกมา แล้วก็มาเซอร์ไพรส์พี่เต้ย พี่เต้ยก็ไม่รู้นี่ก็จะร้องไห้ ซึ้งจัดจะร้องไห้ เอ้ย กลับมาเจอเธออีกครั้ง เพราะเราต้องทำงานด้วยกัน เก็บความรู้สึกเอาไว้ มันไม่เคยเจอใต้เสื้อผ้าเธอ ตอนนั้นฉันเสียใจ ที่เธอ ที่ไม่ได้ตั้งใจจะปิดบัง ออมจะไปแล้วนะ อุ้ยแต่วันนี้แบบคนดูค้างเยอะมากเลยอะ ชักจะไหลแล้ว ถ้าต้องพูดภาษาเหนือในละครจะเล่นได้ไหมได้สิต้องทำให้ได้นะเราต้องฝึกนะเราต้องมีครูสอนนะ ภาษาเหนือคำเดียว ที่ได้ยิน คือกูปะยอมที่พี่ยาพูด ใช้บ่อยมาก อยากจะชวนเธอ อย่าเพิ่งไปได้ไหมคะไลฟ์พูดเรื่อยเปื่อยสักหกชั่วโมง ซื้อน้ำให้หน่อยนะหกชั่วโมงเฮ้ย รีวิวพี่จีน่าอันนี้สนุกมาก รักพี่จีน่าสุดๆคิดถึงพี่จีน่าสุดๆเรามีแผนว่าจะไปงานวันวาเลนไทน์ด้วยกันเพราะว่า เพราะว่าเราอยากไปด้วยกัน มีแผน แล้วก็เป็นคนที่น่ารักที่สุด สนิทมาก รักมาก เหมือนลูกแม่อีกคน ป๊าป๊าเรียกอูนิ ยังไปแล้วนะออมไลฟ์โหไลฟ์ครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ นานอยู่นะ เอาไปแล้ว ขอบคุณวันนี้ที่มาดูนะคะ รู้ไหมทำไมเสียงเบาลง ตอนแรกแม่นั่งเป็นเพื่อนแล้วอยู่ดีๆแม่หลับ เจ้าของวันเกิดอะ คือเราก็จะแบบเฮ้ยชวนแม่มาพูดคุยไหมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ สักพักหลับเนี่ยหลับอยู่ข้างหน้าเนี่ย เสียงเบาเลย ลงมาจากข้างบนจะมาไลฟ์กับแม่ แม่หลับ เดี๋ยวส่องแท็ก lingorm ตอนนี้เลยค่ะ วางไลฟ์ไปอะ ตอนนี้เลยนะ อีก อีกแบบสองนาทีอะ จะไปดูเลย คือปิดไลฟ์ปุ๊บเข้าทวิตเลย save live เหรอ จะดีใช่ไหมคะ มันจะจะดีเหรอคะ พอไม่ชอบ save live อะมันดูแบบ digital footy อะ save live ดูก่อนบ๊ายบายไปละ